นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง ธัมโมสักจังโสตโพนติ ขอนอบน้อมแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความเคารพอาจารย์พระครูโพธิวิรคุณเจ้าคณะอำเภอปทุมรัฐ อาจารย์พระครูเบลุวนานุกูลเจ้าคณะตำบลหนองแวง พร้อมทั้งคณะสงฆ์ด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีกับคณะท่านเจ้าภาพ ญาติโยมสาธุชนผู้ที่มาร่วมในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่ทิสงเคราะห์ณ ฌาปนสถาน สำนักสงฆ์ศรีประชานิมิตรบ้านจันทุ่งแห่งนี้ ช่วงเวลาจากนี้ไปอาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ก็จะได้ทำหน้าที่ ชี้แจงแสดงธรรมตามสมควรแก่เวลา ให้ญาติโยมที่ประนมมือทั้งสอง ประคองไว้ที่หน้าตักฟังด้วยกิริยาอาการ สงบเพื่อให้ ได้รับ อรรถรสหรือว่า ธรรมะในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ โดยมีพระสงฆ์นำมาชี้แจงแสดงอีกทอดหนึ่ง โดยเฉพาะชีวิตของมนุษย์นั้น ก็ไม่ได้ยืดยาวอะไรมากนัก แต่ว่าคุณแม่ทิสงเคราะห์เป็นบุคคลผู้มีอายุมาก ทราบว่า 84-85 ปี ก็ถือว่ายาวนานอยู่พอสมควร ฉะนั้นบุคคลที่มีอายุยืนนี่น่าจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ค้ำจุนหรือว่าสนับสนุนส่งเสริม ทำให้ท่านนั้นมีอายุ มาก แต่ในทางตรงกันข้ามก็มีบุคคลอีก ประเภทหนึ่งที่อายุน้อย ก็คือไม่สามารถที่จะอยู่ลืมตาดูโลกได้ อย่างยาวนานมากนัก ก็มีกรรมมาตัดรอน ทำให้ชีวิตของเขานั้นตกล่วงไปด้วยเหตุสุดวิสัย บางสิ่งบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ลูกหลานไปเล่นน้ำ ในฤดูร้อนอย่างนี้ก็จมน้ำตายอย่างนี้ก็มีให้เห็น อยู่ในละแวกชุมชนที่มักจะเกิดขึ้น หรือแม้แต่ การทะเลาะวิวาท ด้วย ความรู้สึกที่ไม่ชอบใจกัน แล้วก็ นำมาซึ่งความเสียหายทางทรัพย์สินแล้วก็ถึงแก่ชีวิตนี่ก็มี ฉะนั้นเหตุของคนที่จะเสียชีวิตไปมีอยู่สี่สาเหตุ ก็คือหนึ่งสิ้นอายุ สองสิ้นกรรม สามสิ้นทั้งอายุด้วยแล้วก็สิ้นกรรมด้วย แล้วก็ข้อที่สี่ข้อสุดท้าย คือมีกรรมมาตัดรอน ประเภทที่หนึ่งก็คือสิ้นอายุ อย่างคุณแม่ทินี่ก็อายุอยู่ในปัจฉิมวัย ก็ต้องเป็นสิ้นอายุธรรมดา แต่อายุโดยเฉลี่ยของคนเราในปัจจุบันมันก็ไม่ได้มากนัก คนที่ อายุมาก หากเราย้อน ไปนึกถึงการใช้ชีวิต เช่น การอยู่การกิน บุคคลผู้สูงวัยมักจะเลือกกินอาหารที่ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ถึงแม้ว่าคุณค่ามันอาจจะดูไม่ได้มากมายนัก แต่อาหารเหล่านั้นเนี่ยมันมีอยู่ในท้องถิ่นอยู่ที่ข้างบ้านอยู่ที่หน้าบ้าน หรือว่าปลูกเอง เป็นอาหารที่ไร้มลพิษปลอดสารพิษ ท่านก็ทานอยู่บ่อยๆงดในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตงดในเรื่องของไขมัน โรคก็ไม่มี และยิ่งไปกว่านั้นอีกสิ่งที่สำคัญสนับสนุนทำให้ท่านมี อายุยืนยาวก็คือสภาพจิตใจ อันนี้สำคัญมาก คนที่อายุไม่มากเนี่ยปล่อยปละละวางในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ มักจะมีอุปาทานเข้าไปแบกเข้าไปยึดเข้าไปถือ แล้วก็หมกมุ่น กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ เพราะว่ายึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็ส่งผลทำให้เกิดสภาพจิตใจมันเกิดความเศร้าหมองไม่ผ่องใส เกิดความตื่นเกิดความตระหนกเกิดความวิตกกังวล มันก็ส่งผลทำให้สภาพร่างกาย ไม่ดีตามไปด้วยอันนั้นก็คือประการหนึ่ง ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตของคนประการที่สองก็คือสิ้นกรรม อย่างคุณแม่ทินี่นะ ก็ถือว่าสิ้นกรรมในภพชาตินี้ก็ว่าได้แต่ว่าภพอื่นจะยังคงยังมีอยู่ต่อไป เพราะว่ากรรมที่ท่านได้ทำเอาไว้ในภพปัจจุบันจนมาถึงอายุขนาดนี้นี่ ก็ถือว่าสิ้นสุดกันเพียงแค่นี้ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา แต่ประเภทที่สาม สิ้นทั้งอายุด้วยสิ้นกรรมด้วย ก็คืออายุมันน่าจะหมดแล้วล่ะกรรมก็หมดแล้ว แต่ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญ ก็คือคนที่เสียชีวิตเพราะว่า มีกรรมมาตัดรอน กรรมส่วนนั้นนี่จะต้องเป็นกรรมหนัก ในทางพระพุทธศาสนาซึ่งกรรมหนักในทางพระพุทธศาสนานี่ ก็มีอยู่ 4-5 อย่าง ก็คือ การฆ่าพ่อที่เรียกว่าปิตุฆาต ฆ่าแม่เรียกว่ามาตุฆาต ทำร้ายพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้โลหิตห่อ แล้วก็ข้อสุดท้ายนี่ ยังสงฆ์ให้แตกกันก็คือทำให้พระสงฆ์สองฝ่าย มีฝ่ายละสี่รูปขึ้นไปเนี่ยเกิดการทะเลาะวิวาทบาดหมางไม่เข้าใจกัน กรรมเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกรรมหนัก ฉะนั้นคนที่มีอายุไม่มากแล้วก็เสียชีวิตไป อย่างน้อยที่สุดเราก็อนุมานหรือว่าสันนิษฐานได้ว่า เขาได้ทำกรรมหนักเอาไว้อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ การทำชีวิตของสัตว์ให้ตกล่วงไป คำว่าสัตว์ในที่นี้หมายถึงมนุษย์ด้วย แล้วก็สัตว์เดรัจฉานนี่ก็ไม่ถึงสัตว์ใหญ่คือคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นประจำแล้วก็มีเหตุให้ฆ่าคนตายบุคคลเหล่านี้เนี่ยมันจะมีกรรมมาติดตัว แล้วก็สามารถที่จะทำส่งผลทำให้เราเนี่ยได้เสียชีวิตในภพนี้ด้วยเพราะอะไร เพราะว่ากรรมเนี่ยมันติดจรวด อย่างที่เราได้ยินได้ฟังกัน กรรมติดจรวด แล้วก็กฎของกรรมเนี่ยยุติธรรมเสมอ บางครั้งเรามีความน้อยเนื้อต่ำใจ ในสิ่งที่เรากระทำมา ทำดีมาตลอด ไม่เคยไประรานไม่เคยไปเบียดเบียนใคร แต่ทำไมวิถีชีวิตของตัวเอง มันถึงไม่ ประสบผลสำเร็จมากนัก ก็ต้องทำใจอย่างหนึ่งละ กรรมที่เราสร้างไว้ในอดีต คำว่าอดีตเนี่ยอาจจะหมายถึงภพนี้ด้วยก็ได้แล้วก็อดีต ก่อนที่เราจะมาเป็นมนุษย์นี่เราได้สร้างอะไรไว้เยอะแยะมากมาย เมื่อพูดมาถึงตรงนี้หลายๆคน ที่ปฏิเสธ ชาติก่อน แล้วก็ปฏิเสธชาติหน้า อาจจะมีความคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะมันมีเหรอชาติที่แล้วนี่ หรือว่าชาติหน้านี่มันมีจริงหรือ ก็ลองเปรียบเทียบง่ายๆงานศพนี่แหละ มันมีคติธรรมเยอะแยะมากมายแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็หายไปพอสมควรเหมือนกัน ก็ยังพอมีให้เห็นแต่ว่าไม่ค่อยได้รับการอธิบายขยายความ เวลาที่เราจะแห่ศพมายังฌาปนสถานมายังเมรุ ก็จะมีคน หว่านข้าวตอกหรือว่าข้าวตอกแตกเนี่ย ไปตามข้างทางตามถนน เพื่อเป็นปริศนาธรรมถือว่าเป็นปรัชญาชีวิตเป็นปรัชญาความตาย ทำให้คนมีชีวิตอยู่ ได้เกิดความเข้าใจแล้วก็เห็นสัจธรรมของชีวิต เพราะว่าข้าวตอกที่หว่านลงไปเนี่ยมันจะตกลงไปที่ดินก็ดี หรือว่าที่ไหนๆเนี่ยไม่สามารถที่จะงอกมาเป็นต้นข้าวได้ ถ้าเรามองดูผิวเผิน ก็คือคนตายไปแล้วไม่มีทางฟื้น แต่ถ้ามองลึกลงไปอีก เกิดอะไรขึ้น ก็คือคนที่ตายไปแล้วเนี่ยถ้าหากว่ากิเลสของเขาเนี่ยยังเหนียวเหนียวในจิตในใจความโลภความโกรธความหลง เป็นต้น มันยังมีอยู่ ก็ยังจะต้องเกิดแต่ว่าไปเกิดเป็นอะไรนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่กรรมที่สร้างเอาไว้ ในทางตรงกันข้ามฤดูนี้เป็นฤดูที่เกษตรกรชาวนากำลังเริ่ม ที่จะทำนาแล้วก็มีฝนตกลงมา ข้าวปลูกที่เราไปหว่านในท้องไร่ท้องนาเนี่ยมันก็งอก อย่างนั่งรถมานี่ก็เห็นเยอะแล้วล่ะข้าวงอกขึ้นมาละ4 นิ้ว 5 นิ้ว ก็เปรียบเสมือนกับบุคคลที่ ยังมีกิเลสภายในจิตในใจ ยังไม่ใช่พระอริยบุคคลเมื่อตายไปแล้วมันก็ต้องเกิดเปรียบเสมือนกับข้าวเปลือก ที่ลำไปหว่านในไร่ในนานี่มันมีเชื้อมียังเหนียวอยู่มันยังไม่ตาย แต่คนที่ตายแล้ว ไม่สามารถเกิดมาอีกก็เปรียบเสมือนกับข้าวตอกแตกที่เราหว่านลงไปเพราะว่าเขาปฏิบัติธรรมจนไม่สามารถที่จะ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือว่ากลับมาเกิดเป็นสิ่งใดๆได้นั่นก็คือปริศนาธรรมอย่างหนึ่งที่นำมาเล่าให้โยมฟัง ฉะนั้นในเรื่องของกรรมที่มาตัดรอนทำให้เราเนี่ยมีชีวิต หรือว่ามีอายุไม่มาก มันก็มีอยู่ ก็อยากจะให้ความสำคัญแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยก็อย่าไปโทษ สิ่งที่ไม่มีตัวตน ก็คือกรรมในอดีต เพียงแต่ว่ากรรมใหม่ก็คือในปัจจุบันเนี่ยเราพยายามสร้างกรรมดีเอาไว้ ละบาปสร้างบุญ กรรมเก่ามันก็จะมีส่งผล จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดความรู้เกิดความเข้าใจ ในเรื่องของกรรมมากขึ้น โดยเฉพาะผู้รู้ท่านบอกว่า เรื่องของชีวิตอย่าคิดมากเลยรู้แล้วว่าเคยสุขทุกข์มาก่อน ชีวิตคนเราเปรียบเช่นละครมันแสนยอกย้อนยุ่งยากมากมาย บางคราวบางครั้งมันนั่งเศร้าโศกมันแสนวิโยคโศกเศร้าไม่หาย ชีวิตผิดหวังมักพังทลายยิ่งดูยิ่งคล้ายนรกบนดิน บางคราวบางคราเฮฮาสนุกบรรลืมความทุกข์โศกเศร้าไปสิ้น สุดแสนสุขสันต์สวรรค์บนดินเหมือนโบกโบยบินอยู่ในวิมาน ความทุกข์ความสุขมีได้ทุกคนอย่าไปกังวลสิ่งที่พ้นผ่าน จงได้ทำใจสดใสเบิกบานสุขทุกข์ขมหวานพบผ่านทุกคน นี้คือชีวิตลิขิตของกรรมสิ่งที่กระทำต้องนำให้ผล ชาตินี้ชาติหน้าเกิดมาเวียนวนเพราะกรรมของตนที่เคยทำมา เรื่องของชีวิตจบลงเมื่อตายเขาเอาร่างกายหามไปป่าช้า สู่เชิงตะกอนนอนไร้วิญญาโอ้อนิจจาขอลาทุกคน โลกของหมู่คนสับสนนิดหน่อยบางสิ่งควรปล่อยไม่ควรยึดถือ ยึดมากถือมากยุ่งยากหนักมือปล่อยวางได้คือผู้พ้นทุกข์เอ่ย ฉะนั้นกรรมที่เราสร้างมาในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีแล้วก็จะมีในอนาคตดีอนาคตเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนให้เราเนี่ย สร้างกรรมดีเอาไว้โดยเฉพาะกรรมทางกาย เรียกว่ากายสุจริต กรรมทางวาจาเรียกว่าวาจาสุจริต กรรมทางใจเรียกว่ามโนสุจริต แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราทำในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเป็นไปในทางที่ไม่ดี ถ้าทางกายก็เรียกว่า กายทุจริต ทางวาจาก็เรียกว่าวาจาทุจริต ทางใจก็เรียกว่ามโนทุจริต ฉะนั้น เราก็ต้องเลือกเอาเองนะเหมือนกับเวลาที่เราไปซื้อของ ในตลาดหรือว่าอยู่ในร้านค้า เราอยากได้ของดีมีคุณภาพแล้วก็เลือกแล้วเลือกอีก เลือกอยู่นั่นแหละจนกว่าจะได้ของที่พอใจโดยเฉพาะปริมาณด้วย ในวิถีชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกันจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตให้กับตนเอง บางครั้งคนเนี่ย ทำอะไรเพียงแค่ผิวเผิน ทำหยาบๆไม่ได้เกิดความละเอียด มันก็จะเป็นการสร้างนิสัยที่ ไม่สมบูรณ์มากนักฉะนั้นรายละเอียดต่างๆถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราก็ใส่ใจ ในเรื่องที่เราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น มันจะเป็นสิ่งที่หอมหวานอุปมาเหมือนกับการสร้างชีวิต ของบุคคลสองคนอย่างคุณแม่ทิสงเคราะห์ ท่านก็ได้ใช้ชีวิตมา80กว่าปีแล้วก็ มีบุตรมีธิดา8คน9คนก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควร จึงได้มีบุคคลที่มาร่วมในงานฌาปนกิจศพนี่เยอะ ทั้งญาติโดยธรรม และก็ญาติโดยสายโลหิต เพื่อที่จะมองส่งการแล้วก็ไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อแสดงออกให้เห็นว่าความกตัญญูกตเวทีที่เราทำได้ในขณะที่ท่าน เสียชีวิตไปเนี่ยก็คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ประการต่อมาอีกสิ่งที่เราทำได้ก็คือจะต้อง ดำรงวงตระกูล อันนี้สำคัญคำว่าดำรงวงตระกูลเนี่ย ก็คือทำยังไงนามสกุลของพ่อของแม่ นามสกุลสงเคราะห์เนี่ย ถึงจะ มีคนแซ่ซ้องสรรเสริญมีคนยกย่องนั่นก็คือการที่บุคคลที่ใช้นามสกุลเดียวกัน อยู่ในเครือในสายโลหิตเดียวกันไม่มีใครทำสิ่งที่ไม่ดี ไม่ทำชั่ว เมื่อ เขาเห็นว่าบุคคลนี้ประสบผลสำเร็จในชีวิตการงานหรือแม้แต่การศึกษาเขาก็จะถามว่าเป็นลูกใคร ใครเป็นปู่เป็นย่าลูกเต้าหล่อคอใครเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมทำให้ วงตระกูลของเราเนี่ยได้รับการสรรเสริญยกย่องไม่เกิดความเสียหาย หรืออีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากท่านเรียกว่ามรดก คือประพฤติตนให้เป็นคนที่ สมควรรับทรัพย์มรดกมรดกมีอยู่สองแบบ ก็คือมรดกที่เป็นทรัพย์สิน เป็นอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ก็คือที่ไร่ที่นาบ้านเรือน อีกส่วนหนึ่ง ที่เราไม่ค่อยมองกันก็คือทรัพย์ ที่เรียกว่าเป็นมรดก ภายในนี่ก็คือคำสั่งแล้วก็คำสอนของพ่อของแม่ เมื่อท่านเสียชีวิตไปเนี่ย ความดีของผู้ตายจะปรากฏชัดขึ้น ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรมากเพราะว่าเกิดความเคยชิน แกงจืดถึงจะรู้คุณเกลือหนูกัดเสื้อถึงจะรู้คุณแมว เกลือที่อยู่ในครัวเนี่ย มันยังไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็ไม่ได้มีประโยชน์แต่เมื่อใดที่เราประกอบอาหารปรุงอาหาร แล้วก็รสชาติมันจืด เกลือจะมีค่าขึ้นมาทันที หนูกัดเสื้อถึงจะรู้คุณแมวก็คือเมื่อใดที่บ้านเราเนี่ยมีหนูมากัดข้าวของเสียหาย เราจะนึกถึงประโยชน์ของแมว พ่อแม่บรรพบุรุษก็เช่นเดียวกันเมื่อใดที่ท่านไม่อยู่ท่านละจากโลกนี้ไป คำสอนและก็คำสั่งของท่าน หรือว่าคุณูปการที่ได้สร้างเอาไว้เนี่ยมันจะปรากฏชัดขึ้นมาเรื่อยๆเป็นความผูกพันอย่างหนึ่งที่ทุกคนหากว่าประสบพบเจอแล้วเนี่ยจะ เกิดความเข้าใจฉะนั้น ทรัพย์ที่พ่อแม่ได้สร้างเอาไว้ เราก็รักษาแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ส่วนทรัพย์ภายในซึ่งเป็นมรดกที่สำคัญเนี่ยคือคำสอนของท่าน สิ่งไหนที่มันดีมันงามเป็นทางสว่างท่านชี้แนะให้เราทำให้เราดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสแต่สิ่งไหนที่มันไม่ดีท่านก็ห้ามเพื่อจะได้ไม่ก่อทุกข์ก่อโทษ เอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ใช้เวลามาพอสมควรในการชี้แจงแสดงธรรม ในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่ทิสงเคราะห์ซึ่งท่านก็ได้เสียชีวิตไปเมื่อ3 วันที่ผ่านมา แล้วก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนิมนต์พระสงฆ์ไปสวดมาติกาบังสุกุลเพื่อ จะได้ฉายจตุปัจจัยเทธรรม ให้ประสงค์เป็นเนื้อนาบุญเพื่อที่คุณแม่จะได้ ไปสู่ภพภูมิที่ดีซึ่งท่านเจ้าภาพก็คือท่านพระครูโพธิวีรคุณเจ้าคณะอำเภอปทุมรัฐผู้ที่เป็นหลาน คุณแม่สง่าคุณพ่อมงคลอบอ้วนคุณพ่อสมศักดิ์ไกรวงศ์คุณพ่อชูศักดิ์คุณแม่ละไมสงเคราะห์ คุณแม่บัวผันคุณพ่อสันติอุดมทรัพย์คุณพ่อสมภารคุณแม่อำนวยสงเคราะห์ คุณแม่สำคุณพ่อสมานหงวงศ์คุณแม่บุญยืนสงเคราะห์คุณพ่อสนขนันไทย คุณแม่บุญยังคุณพ่อโรจน์ศิริลักษณ์ทองก้านเหลืองคุณแม่สังวานสงเคราะห์ คุณพ่อสายันเสียกลางใหญ่ คุณแม่บัวบานคุณพ่อสมพลแสงใสพร้อมด้วยลูกหลานและญาติทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ได้บำเพ็ญบุญมาโดยตลอดท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ทั้งหมดในพระพุทธศาสนาโดยมีองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข และณสถานที่แห่งนี้มีอาจารย์พระครูโพธิวีรกุลเป็นประธาน ขออ้างอิงบุญกุศลต่างๆที่ทางคณะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาเพื่อน้อมอุทิศให้กับคุณแม่ที่สงเคราะห์ถ้าหากว่าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จดังแสดงมาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้